จันแดงสุขศิรินะคะ จากหน่วยการจัดการของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการกสศนะคะ ในการอบรมในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ชุมชนของเราได้สร้างงานสร้างอาชีพได้มานะคะ ก็คือ อิ่มท้องนะคะ อิ่มท้องเราก็คือได้มาจากการทำหมูหวานนะคะ หมูฝอยของเรานะคะ เป็นฝีมือของชุมชนของเรานะคะ อิ่มใจนะคะ อิ่มใจก็คือได้จากงานสานนะคะ ก็คือความภูมิใจของชุมชนเรานะคะ ในการอิ่มใจสำหรับการอิ่มบุญนะคะ อิ่มบุญก็คือการทำเหรียญโปรยทาน การทำ อันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยเราสามารถไปให้กับสายมูได้ก็คือไปให้พระท่านหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะคะ แล้วก็นำไปห้อยแขวนรถนะคะ แล้วก็นำไป ใช้สำหรับ เป็นของชำร่วยได้นะคะ อันนี้ก็คือของที่ระลึกของชุมชนของเรานะคะ ชุมชนของเรานี้ก็คือชุมชนบ้านหนองแจงอำเภอบึงสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ของน้ำชุนนะคะ ก็คืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ มีเบอร์สามารถติดต่อได้นะคะ จันแดงสุขศิรินะคะ 0881710142 ค่ะ
กนกพรแสงเทพ 0869342746 ค่ะ
097164654 นะคะ เบอร์ธนิดานะคะ อันนี้เราสามารถที่จะใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะ ก็คือเป็นการ เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของชุมชนของเราออกสู่สายตานอกชุมชนของเราอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ กองทุนกสศนะคะ ที่ได้ จัดสรรงบประมาณนะคะ เพื่อชุมชนของแต่ละชุมชนในหมู่บ้านของแต่ละจังหวัดนะคะ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ